คือยังเร็วแต่วันนี้ คือยังเร็วแต่ ยังเร็วแต่ หนึ่ง ตึง จ้ะ จ้ะ อืม อืม อ่ะ
อุ้ย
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 จะวิ่งเลยเหรอ จะวิ่งเลย
ไป
จะวิ่งเลยเหรอ
น่ะพี่ชินาดี
เนี่ย เดี๋ยวนะวันแรกหนูก็จะวิ่งเลยเหรอได้รองเท้าใหม่เนี่ย
อุ้ย
แลน นอนดีอะหนูไม่เอาลูกหนูค่อยๆเดินสิ
ค่อยเดินค่อยเดินค่อยเดิน เออ
ค่อยๆเดิน หนู พอมีคนจับหนูจะวิ่งอย่างเดียว เริ่มหนึ่งสอง
เออ
อ่ะเดินไป อ่ะเร็วๆสูตรโบราณนะเนี่ยสูตรโบราณอ่ะเดินไปหาพ่อ
งานไปไหวพ่อ นางสาวจักรยานเฮ้ย
เดินไป เดินไปไม่เอา อ่ะเดินไปค่ะ
ไหนเดียว
เดี๋ยวสูตรโบราณ สูตรโบราณ จะเต้นก็ว่าอะไรให้เต้น
อันนี้เดินมาดิ
เฮ็ดเป็นเฮ็ดเป็นเบิด
เดินมาเดินมา
ตึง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 
เฮ็ด
ตึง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  อ่ะเดินไปหาพ่อ
มาเดินมา
ตึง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  อ่ะหัดก้าวไปก่อน ตึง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 
ไม่เดินมาจะมาบายบายทำไม
ตึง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  ตึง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 ปลองปลองปลองปองจึง อ่ะเดินไปค่ะ เดินไป
เดินมาเร็ว
เดินไปค่ะ
โอเค
น้องนาเดียหัดเดินค่ะวันนี้ อ้าวน้องนาเดียได้รองเท้าใหม่ใช่ไหมคะไหนโชว์หน่อยค่ะ โชว์รองเท้าใหม่หน่อยค่ะ ไหนคะ นี่ค่ะ ไหนคะ รองเท้าใหม่หนูค่ะ สวยไหมคะ รองเท้าใหม่หนูสวยไหมเออ สวยไหมคะ ไปแม่ก็หน้าเท้าเลย สวยไหมคะสวยไหมคะสวยไหม สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบายก่อน บาย